แต่งหล่อๆจบอีกหนึ่งคันกับรุ่น MU-X Active สายล่างนะครับทำสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับดำตัดขาวนะครับคิ้วล้อดำเงาทรง RS นะล้อแม็กลำนี้ขอบ 20 ก้าน Y นะครับรัดยางตัวเรนโซไทนะครับเป็นไฟเลี้ยวข้างแก้มออกนะครับติดเพจ RS ให้ลูกค้านะครับกระจกเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วมีไฟเลี้ยวที่หัวกระจกนะครับทำสีสีดำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเสาอากาศไม่มีแล้วนะครับด้านหน้านะครับย้ายไปเป็นครีบฉลามด้านหลังราวหลังคานะครับติดตั้งเพื่อความสวยงามให้ลูกค้าด้วยรถมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับท้ายเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ งานเบาะหนังนะครับ ดำนะครับได้เขียวเหมือน RS เลยนะครับมีรูระบายด้วยปักโลโก้ RS ชัดเจนนะครับกล้อง 360 องศานะครับมีหลายมุมมองมากนะครับลูกค้านะครับและยังบันทึกรอบคันด้วยนะครับผมรับโปรโมชั่นท้ายคลิปเท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับคันนี้ สวัสดีครับ PAO ISUZU กัลปพฤกษ์นะครับแต่งหล่อๆจบอีกหนึ่งคันกับรุ่น MU-X Active 2.2 Max Force ราคา 1,206,000 บาทลำนี้นะครับกำลังเตรียมส่งมอบวันนี้แล้วแต่งอะไรให้คันนี้บ้างนะครับรับโปรโมชั่นท้ายคลิปเท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับคันนี้น่าจะเป็น MU-X Active 2.2 นะครับตัวนี้ราคา 1,206,000 สีขาวมุกนะครับผมคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอก LED นะครับตรงรุ่นนะครับผม ชายล่างนะครับทำสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับดำตัดขาวนะครับคล้ายๆกับตัว Elegant เลยนะครับผมมาด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นตัวคิ้วล้อดำเงาทรง RS นะครับดำเงาสวยๆ ดูนะครับทรงเดียวกับตัว RS เลยนะครับล้อแม็กลำนี้ขอบ 20 ก้าน Y นะครับรัดยางตัวเรนโซไทนะครับเป็น AT ดูดอกยางสวยๆเลยนะครับ สายลุยสบายนะครับแบบนี้ขอบ 20 นะครับผม เอาไฟเลี้ยวข้างแก้มออกนะครับติดเพจ RS ให้ลูกค้านะครับเนียนๆแบบนี้เลยอันนี้เบิกแท้ให้ลูกค้าเลยนะครับผมหัวกระจกเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วมีไฟเลี้ยวที่หัวกระจกนะครับทำสีสีดำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กันสาดมีให้ฟิล์มรอบคันนะครับลูกค้าเลือกความเข้มได้นะครับ แรปหลังคานะครับนี่เป็นสีดำเหมือน RS เลยนะครับ เสาอากาศไม่มีแล้วนะครับด้านหน้านะครับย้ายไปเป็นครีบฉลามด้านหลังนี่ของแท้เบิกศูนย์ให้ด้วยนะครับผมราวหลังคานะครับติดตั้งเพื่อความสวยงามให้ลูกค้าด้วยรถมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผมเบ้ามือจับดำเงานะครับมาให้นะครับผมนี่ ด้านท้ายนะครับ ติดเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด4จุดให้ลูกค้าด้วยนะครับมีโลโก้ RS ด้านหลังให้ด้วยนะครับมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับโลโก้นะครับฝาท้ายเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ติดตั้งให้ทุกคันเลยลูกค้านะครับตรงฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม ภายในนะครับมี เรื่องติดฝาถังน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะครับภายในเดี๋ยวดูภายในดีกว่า ดูงานเบาะหนังนะครับ ดำนะครับได้เขียวเหมือน RS เลยนะครับมีรูระบายด้วยเห็นไหมลูกค้านะครับผม มีปักโลโก้ RS ชัดเจนนะครับ สวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศานะครับแล้วก็บันทึกกล้องรอบคันให้ลูกค้าด้วยคันนี้นะครับมีหลายมุมมองมากนะครับลูกค้านะครับและยังบันทึกรอบคันด้วยนะครับผมกับโปรโมชั่นนะครับลำนี้นะครับ ใช้เงินนะครับลำนี้เลยนะครับ ใช้เงินดาว 189,000 บาทนะครับ ย้ำว่าโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ดาวน์ 189,000 บาท รอออกจากศูนย์แบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่น MU-X Active 2.2 Max Force นะครับผมมีทั้งสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะครับ โปรโมชั่นหล่อๆแบบนี้นะครับ ดาวน์ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจ ติดต่อเปาได้เลยนะครับ หรือทักแชท inbox TikTok ได้เลย สวัสดีครับ